แฟนๆอาลัยนานามิโยโกมิยะดาราเอวีเสียชีวิตกะทันหันด้วยอายุเพียง 21 ปี สื่อนอกรายงานว่า นักแสดงเอวี นานามิโยโคมิยะ ชาวญี่ปุ่นวัย 21 ปีได้เสียชีวิตลงแล้ว โดยชาวเน็ตที่อ้างว่าเป็นเพื่อนของเธอ มาริโตะ ฮามาดะ โพสต์ว่า เพื่อนของผม นานามิโยโคมิยะ ได้เสียชีวิตลงแล้วและตอนนี้พิธีศพของเธอยังคงอยู่ระหว่างหาสถานที่จัด และ ผมรู้สึกเสียใจกับเธอจริงๆ มันคงเป็นเรื่องยากมากที่เพื่อนๆและครอบครัวของเธอ จะผ่านความรู้สึกโศกเศร้านี้ไปได้ และเธอเก่งมากและทำงานหนักเพื่อครอบครัวและแฟนๆของเธอ และ สิ่งที่เธออยากจะสื่อถึงทุกคนมากที่สุดคือ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ นานามิโยโคมิยะ ไม่ได้อัปเดตอะไรเลยในสื่อโซเชียล เป็นระยะเวลาหลายวัน ซึ่งทำให้ชาวเน็ตหลายคนสงสัยว่า เธอหายไปไหน เลิกแสดง AV แล้วเหรอ แต่พอมีโพสต์ของเหล่าเพื่อนๆของเธอออกมา ชาวเน็ตและแฟนคลับต่างก็ตกใจพร้อมกับสงสัยว่า เธอนั้นเสียชีวิตไปแล้วจริงๆเหรอ หลายคนรู้สึกช็อกเมื่อทราบข่าวการเสียชีวิตของเธอ เพื่อนของเธออีกคน นานามิโยโกมิยะ ได้มาโพสต์ว่า เพื่อนของฉัน นานามิโยโคมิยะ มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับพ่อแม่ของเธอ ช่วงมัธยมเธอทำงานแม่บ้าน ซึ่งหลังจากที่เธอเรียนจบม.ปลาย เธอก็เข้าสู่อุตสาหกรรม AV ชีวิตของเธอลำบากมาโดยตลอด และเธอยังคงทำงานหนัก ถึงแม้จะเผชิญหน้ากับอะไรหลายๆ อย่างในชีวิต และฉันกับเพื่อนๆรู้สึกเสียใจกับเธอ และ พวกเขาขอให้เธอหลับให้สบายโดยไม่ต้องกังวลกับทุกสิ่งที่ผ่านมาในชีวิต ขอบคุณที่เป็นเพื่อนที่ดี ฉันรักเธอนะเพื่อนของฉัน